วันที่2มีนาเนาะแม่เนาะ
อีเป้ย
ยายพายไก่แบบนึง
อ๋ออีพายว่า
โทรมา confirm งาน
เอาเขาไม่ได้คุยกับเรา
ถ่ายรายการอยู่แม่เดี๋ยวคุยกัน
อะไรมึงทำงานอะไร
แล้วมึงจะไปยุ่งอะไรล่ะ
แล้วทำไมล่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
โต้วาเทย
กลับมาอีกแล้วนะคะวันนี้นี่นิวไปงานอะไรอีกงานบวช
พี่นิวไปงานไหน
ฝ
เป็ด
น
ฮะ
ชาแนล
ไป
ชาแนล
ใส่ชาแนล
หน้าเหมือนอะไร
ชาอูหลงชาอูหลง หลงเลย
เราเสื้อเด็กมาใส่ทำไมมันหดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โปทุก EP อีดอก
ถ้าพี่นิวไปงานแต่ง
งานแต่งตามต่างจังหวัดอ่ะ
อีนี่ไม่ได้
เดินคลองถม
อีน่า
เมดกาล่า
ได้
เรียนหน้าปะงานอะไรนะล่าสุดอ่ะ
งานโคเชล่าไม่ใช่งานอะไร
ซูเปอร์โบว์ซูเปอร์โบว์
ซูเปอร์วาเลนไทน์ แล้ว
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์อะไรกันนะได้ทุกคน
ไปซุปเปอร์วาเลนไทน์ไป
คุณเหนื่อยอยู่คนเดียว
ได้
วันนี้นะคะมาในแบบว่าช่วงนี้ก็มีเทศกาลแบบคนแต่งงานกันเยอะ เราร่วมยินดีกับคนเวลาคนแต่งงานมา
รวมสุดๆรวมสุดๆ เยี่ยหมดก็เยี่ยชงอะไรอย่างไว้ให้กูอีดอก
เรายินดี
เยี่ย เยี่ย
นี่ว่ะคะนี่ยินดีไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
คืออิจฉาเขาค่ะ
อ๋ออิจฉาหนุ่มอ่ะ
ยินดีค่ะยินดี
เวลาเรามีสมมติว่าเราเคยไปงานแต่งงานแฟนเก่าปะ
วิไม่เคย
ไม่เคยหรอ
แฟนเราเป็นกระเทยหมด
แล้วกูคือหนึ่งในนั้นนะแล้วกูคือหนึ่งในนั้นนะ
ในนามแฟนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้ว
คือกูแฟนเก่าอีกหนุ่มนะ
ความรักมันไม่มีกฎเก
ใช
ณฑ์
่
เอางี้ละกันวันนี้โต้วาเทยของเรามาใน topic อยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่แบบไหนมันน่าจะดูเข้าเหมาะสมกับยุคสมัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่
แต่งก่อนอยู่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าอยากได้ใบสมรส
เราเป็น feel เป็นแบบ
ใช่เมียหลวงให้ได้อยู่แล้ว
ถ้าเมียน้อยเดินมา
แต่น่าคือเมียน้อย
สวิงไหมสวิงไหม
หน้าเมียน้อย
อยากเป็นเมียหลวงนะทรงเมียน้อย
แต่ทรงเมียน้อย
อ่ะอีเป้ยอ่ะ
เพื่ออยู่ก่อนแต่ง
เพราะว่าอะไร
เพราะมีความรู้สึกว่าความรักมันไม่จำเป็นต้องมีพิธีมาเป็นตัวตัดสินว่าเรารักกัน
มึงอ่ะ
อยู่ก่อนแต่งอยู่แล้ว
เพราะว่า
คิดว่าไม่น่าจะได้แต่ง
เลยเหรอ
โอ้เราก็ต้อง test ได้ก่อนปะ
เอ้ยเราไม่มีใครเป็นไอดอลเลยเหรอแบบว่าเอ้ยเราอาจจะ
ไม่มีเหี้ย อีเหี้ย หาชงอีตัด
กูหมายถึงแบบเราไม่มีความแบบเป็นไอดอลว่า
กูนี่แหละไอดอลอีดอก test ได้ก่อนเลยบึ้นบึ้นบึ้นอีดอกไม่เลยก็เชิดใส่เปลี่ยนใหม่
นิวอ่ะ
ของดิฉันขอเลือก single mom ค่ะ single mom ค่ะ Topic เลยนะ
อยู่ก่อนแต่งแต่งก่อนอยู่
ดิฉันขออยู่ก่อนค่ะเราต้องศึกษากันก่อนที่เราจะ
ศึกษาอะไร
หาความรู้
กับใคร
ทุกเรื่องเรื่อยเปื่อย
เช่น
ผัว
ว่า
กัน
แล้ว
เสี่ยวเสี่ยว ทำไมอ่ะมันต้องมีอะไรอ่ะ ผัวมึงยังไงเศร้า
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่เราเลือกจะไปตรงไหนกันดี
ค่ะ
ไปเริ่มกันเลยไหม
เริ่ม
เลยเริ่มละ
เอาล่ะก่อนที่เราจะไปโต้กัน
ค่ะแม่
เดี๋ยวเราให้พูดประสบการณ์ของตัวเองก่อนว่าแบบคิดว่าฝั่งนี้น่าจะแบบมีการผ่านกันอยู่ก่อนแต่งมาก็คือมีแค่เป้ยคนเดียวส่วนอีนี่เขาเฝ้าศพ7 วันนับเป็นอยู่ก่อนแต่ง
อยู่ก่อนสวด
นี่กูเดทกับสัปเหร่อเหรอเนี่ย ใช่เราต้องอยู่ก่อนแล้วว่าเขาได้มาเก็บเรา
กินข้าว
แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือแต่ง
แต่งก่อนอยู่ค่ะแม่
งั้นเราให้โอกาสฝั่งนี้พูดก่อน
แถวน้ำบานนี่ฉันนะคะเขาคือการที่แบบว่าแต่งก่อนอยู่เนี่ยมันคือถูกต้องแล้วเพราะว่าพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายเขาเดี๋ยวคุยกันแล้วเพราะว่าหนึ่งเลยเรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องธุรกิจ มันจะเห็นให้ธุรกิจสองฝั่งนี่เจริญโตขึ้นไปอีกแล้วมันจะได้มีเงินหลายๆค่ะ
ฝั่งนี้บ้างนะคะแต่งก่อนอยู่การเป็นไงบ้าง
อยู่ก่อนแต่ง
นี่ไงเทส
ว่ามีสติไหม
ว่ามีสติไหมอันนี้คืออยู่ก่อนแต่งเป็นไง
แต่งก่อนอยู่
อยู่ก่อนแต่ง
เทส
เป็นยังไงประสบการณ์ของเป้ย
ค่ะในฐานะที่แต่ง
เป้ยเหรอมึงชื่อเป้ยเหรอ
เทสเทส
เราอะอยู่ก่อนแต่งมาจริงๆเพราะว่าอยู่กันมาแล้วคบกัน10 ปีแต่อยู่อะประมาณ8พอเข้ามาอยู่ปุ๊บว่ามันทำได้เห็นชีวิตประจำวันของเขาใช่ก็เลยคิดว่าอยู่ก่อนแต่งดีกว่ามันเป็นเรื่องของการวางแผนเป็นเรื่องของการมองอนาคตร่วมกันว่าเราเห็นตรงกันไหมในอนาคตของเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเห็นตรงกันอยากจะ long term แล้วก็ settle down กับคนนี้จริงๆก็ค่อยแต่งก็ได้
อ่ะโม
จริงๆชอบอยู่ก่อนแต่งดีกว่าเพราะว่าเราเคยเห็นประสบการณ์คนรอบตัวที่เพื่อนเพื่อนเราที่แบบแต่งแล้วค่อยไปอยู่เงี้ยมันมีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องการใช้ชีวิตคู่หรือการมีเพศสัมต่างๆมันคือเรื่องแบบละเอียดอ่อนมากทั้งที่แบบทำไมเราต้องเอาประเพณีมาแบบเป็นกฎของการแบบต้องแต่งก่อนอยู่มึงจริงๆมันไม่จริงๆมันไม่จริงๆมันไม่ใช่จริงๆคน เสียสมาธิเลย
อะไรมองหน้าอีโมนานๆอะแล้วหันปุ๊บ
แต่งก่อนอยู่มึงจริงๆมันไม่ใช่
ละเอียดไปหมดเลย
มึงช็อต
เยี่ยมันยับไปหมดแล้ว
ก็อยากให้อยู่ก่อนแต่งเพราะว่าอย่างน้อยมาศึกษานิสัยต่างๆที่แบบคนสองคนอ่ะเราเคยคุยกันแบบไม่ได้อยู่กันอ่ะพอไม่ได้อยู่กันอ่ะมันจะเจอเรื่องที่ไม่เคยเจอขี้เยี่ยวตดเลอความสกปรกสิ่งต่างๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอ่ะมันจะต้องเป็นบทเรียนและทำให้เราศึกษากันมากขึ้น
มีอะไรจะเสริมไหม
อยากย้ายฝั่งเลยปะ
ได้
ค่ะคือบางอย่างเนี่ยการที่เราใช้ชีวิตตามวัฒนธรรมที่เราใช้มาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะมัน
มีมา เออ
อาจจะมีประโยชน์บางอย่าง
เช่น
ใช่
การท้องแบบไม่พึงประสงค์เนี้ยค่ะสำหรับเด็กๆที่แบบว่ายังไม่ได้มีความแบบเชี่ยวชาญความ
พร้อม
เออ
พร้อมมากอะไรเงี้ยไปอยู่ก่อนเงี้ยการป้องกันการอะไรเงี้ยค่ะมันจะทำให้แบบ
อืม ตกเป็นเป้านินทาของชาวบ้าน
แล้วก็ท้อง
แบบ
ไม่พึงประสงค์อะค่ะทำให้เป็นปัญหา
ในขณะที่อีเนี่ยแคร์ปัญหาสภาพแวดล้อมสังคมแต่อีโม
แต่กันอย่างเดียวเลยนะการท้องแบบไม่พึงประสงค์แล้วก็ท้อง
แบบ
ไม่พึงประสงค์อะ
งั้นเราแรกเริ่มเลยค่ะพูดข้อดีของทีมตัวเองก่อนละกันไป
ดิฉันจะขอพูดในเรื่องของการแต่งงานบรรทัดฐานของสังคมไทยนะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นการใช้ชีวิตทางสังคมอะแบบครอบครัว แบบมีคนในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเยอะ
เออ
เป็น
แยะ
เยอะแยะเป็น
สังคมเป็นสังคม
เป็น
สังคม
เป็นสัตว์สังคมเป็นแบบเป็นอยู่กันในหมู่มาก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่ใช่ใช่พูดไม่ถูกใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปแต่งงานก่อนหรือไปอยู่ก่อนแต่งเนี่ยชาวบ้านเขาจะนินทาได้
นินทาว่าสมมตินี่เป็นชาวบ้าน
ใช่
ตายดูนั่นอีเลิศเลิศดูสินะมันไปอยู่กับ
เออ ลูกเต้าเหล่าใครน่ะ
ไปอยู่กันนะแต่งงานก็ไม่ได้แต่งแม่นะฉันละอายเขา
เออ เออ เออ
ไปนอนกับผู้ชายสินสอดก็ไม่ได้สักบาทหนึ่ง
เมน เออไปนอนบ้านผู้ใส่เสียหายได้อีหลา
ทางด้านของสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันไม่ผิดก็จริงนะแต่ทางของความขนบประเพณีเราโดนด่าแน่นอน
เออ จริงโดนด่าแน่นอนและเป็นตกเป็นเป้านินทา
ใช่ ใช่
เราเดินกลับบ้านนอกเราเดินไปด้วยแล้วเราลำดาบดาวนิน
ร้องเพลงเลย
เราร้องเพลงดาวนินป่ะแม่อายป่ะ
ไม่อาย
ร้องเพลงเลย
ร้องเพลงว่า
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าเอา มาทรมานอย่างนี้เลยแล้วคน
แน่เห็นไหม
มาฝั่งของเธอบ้างข้อดีของฝั่งเธอบ้างมาเริ่ม
หนูยังยืนยันเรื่องความสัมพันธ์ที่ยาวนานเหมือนเดิม มันดีตรงที่ว่าเราได้เรียนรู้คนอีกคน และที่สำคัญเราจะได้ศึกษาที่บ้านเขาด้วย สมมุติว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ย การที่เราเข้าไปอยู่อ่ะ
ถ
เราก็จะได้รู้แล้ว
ูกอีดอกเรื่องจริง
แม่ เขาชอบเราไหม
ชอบไหมชอบไม่ชอบ
แม่เขาชอบกินอะไร พ่อเขาเกลียดเราไหมพ่อเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรพี่น้องล่ะ
เออ พอถ้าเรา
มีการปรับตัว
ในการปรับตัว
ปรับตัวตั้งแต่แรกอ่ะแต่งไปยังไงมันก็จะเหมือนเดิมเว้ย
ใช่
มันมีความอิสระด้วย
ใช่
เพราะว่าบางทีอ่ะแต่งเข้าไปเสร็จปุ๊บอึดอัดใจพ่อผัวแม่ผัวอีกไม่รู้เขาชอบขี้หน้าเรามากน้อยแค่ไหนเราก็ปฏิบัติตัวไม่ถูกเราก็ต้องเกรงความอดทนของคนเราอ่ะมันมีที่สิ้นสุดทุกคน
อืม อืม
มาเริ่มราวสองค่ะไป
อยู่ก่อนแต่งที่เขาบอกว่าอะไรนะอิสระมันอิสระไปแม่เข้าใจปะให้อิสระแก่กันเฮ้ยเธอถ้าสมมติว่าฝ่ายแฟนเราอะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยก่อนที่จะแบบมาแต่งอย่างเงี้ยมันยากนะ
มีเพลงอะไรนะมีเพลงอะไรนะ
ไม่มีแล้วไม่มี
<laughs>
เมื่อแล้วถ้าเขาด่าเราว่าเราไม่ทำกับข้าวเราไม่อะไรเลยหมดแบบแม่ผัว
มึงเป็นแม่ผัวเหรอ
สมมตินี่เป็นแม่ผัว
โอ๊ย แต่งเข้ามาแล้ววันๆก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนอนอย่างเดียวเลยกับข้าวก็ไม่ทำ
แล้วก่อนที่จะมีนุชเข้ามาเนี่ย
อืม
คุณแม่ทานอะไรเหรอคะ
ชื่ออะไรนะเดี๋ยวชื่อโนตชื่อโนตมือเป็นไรอ่ะ
นุช คุณแม่ฟังนุชนะคะถ้านุชไม่ได้กินมึงก็ไม่ต้องกิน
หิวไปสิ
ใช่
แล้วถ้าผัวเราเขาอึดอัดกับเรามากการที่แบบต้องปรับตัวเยอะอย่างเงี้ยเราทำแสดงความอึดอัดมากๆเงี้ย
นุชเดี๋ยวนี้นุชไม่เหมือนเดิมเลยนะ
เออทำไมนุช
ไม่เหมือนตอนที่คบกับพี่แรกๆเลยนุชทำกับอย่างนี้กับแม่พี่ไม่ได้นะ
เออ
ก็นุชทำกับข้าวไม่เป็นอ่ะ
แล้วทำไมนุชไม่ฝึกทำล่ะนุชไม่หาเข้าหาคนของครอบครัว
แล้วแม่
เออ
พี่เลยเวลาคุยกับแม่พี่มองหน้าพี่ถ้าไม่มองตรงนี้
ไปนุชนุช
ไม่ได้โต้หรอก
มึงฟังกูนะมันดูดตัวไหนอีกวันเนี้ย
สะใจไหมล่ะนุชพูดออกมาว่าพี่ชื่อสักกลิน
เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้ก็ได้พี่เดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้ก็ได้พี่
มาฝั่งบ้างข้อเสียของฝั่งที่แต่งก่อนอยู่เป็นไงบ้าง
อยากพูดประเด็นนี้ด้วยที่พี่นี่บอกว่าวันหนึ่งถ้าแบบเราเข้าไปอยู่บ้านผู้ชายนะ
อืม
แล้วแม่ผัวเขาไม่ชอบวันหนึ่งเขาจะเลิกกับเราแล้วเราจะทำไงเราเข้าไปอยู่แล้ว
เออ
อืม
แต่งแล้วอันนี้มันเป็นที่มาว่าทำไมผู้หญิงต้องเก่งและทำงานเพื่อที่ว่าเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบว่ามันเป็น worst case แบบนี้ที่แบบว่ามึงต้องเจอทุกคนต้องเจอแน่ๆเพราะว่าเราพูดไม่ได้เต็มปากนะว่ามันเป็นประเทศที่ผู้ชายเป็นใหญ่แล้วเสร็จแล้วอีแม่
อืม เออ ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติพ่อแม่ผัวรักเราถือว่าโชคดีไปแต่ถามว่ามันจะมีสักกี่เคสที่จะเป็นแบบนั้น
ใช่ก็เลยอยากบอกทุกคนว่าทุกคนต้องเรียนนะคะต้องเก่งถ้าผมบอกว่าให้ทำงานอยู่บ้านอย่าทำเป็นผู้หญิงเราเลี้ยงลูกได้เราก็ทำงานไปด้วยได้ฉะนั้นอย่าทำให้ความคุณค่าของเราหายไปวันนึงเขามีเมียน้อยเราก็ต้องมานั่งตับตากตำอยู่กับเขาจุดเกิดเหตุมันก็คือเราอ่ะต้องศึกษาเขาดีๆ
เออ อย่า ใช่ เออ
เพราะว่าอันนี้ก็จะมีข้อบังคับมาว่าอุ๊ยฉันกลัวจะมีคำนำหน้าว่าแม่อะไร
เออแม่ไม้
แม่ยก
แม่ยกแม่ยก ดอก
แม่ไม้เป็นแม่ไม้ผัวทิ้งหรือเป็นดวงกินอะไร
ผัวทิ้งแล้วทำไง ดวงกินผัว
แต่ว่าถ้าอีนิวเลิกกับผัวปุ๊บ
ผู้หญิง3 บาท
อะไรเนี่ย
มีผี
3 บาท
มีแต่ผี มาโต้ไฟแลบ
ค่ะ
อยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ไป
ต้องอยู่ก่อนแต่งค่ะเพราะว่าเราอย่างน้อยเราได้เรียนรู้ได้
แต่งก่อนอยู่ค่ะ
test ได้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรสนิยมของเขาเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงนี้สำคัญมาก
เรื่องเซ็กก็คือเราสามารถคุยกับเขาได้ยังไงเช่น
เธอเราไม่อยากให้เธอใช้มือเพราะเธอไม่ได้ตัดเล็บมันเจ็บกี
แต่ถ้าเกิดแต่งแล้วมันจะเถียงได้ไง
ไม่เวลาคบกันน่ะก่อนที่เขาจะแต่งงานเขาก็ต้องมีการคบก่อนไม่ใช่มึงเจอใครแล้วมึงจูงมือเขาไปแต่งงานเลยนะไม่ใช่นะ
ใช่
ก็ใช่ไงก็เป็นที่มาของอยู่ก่อนแต่งไง
ก็ใช่ไง
อยู่นี่หมายถึงอยู่บ้านแต่ไม่ได้หมาย
อยู่บ้านเลย
มา
ถึงบ้านตัวบ้านใครบ้าน
24 ชั่วโมง
ก็อยู่บ้านเขาก่อน
มัน มันไม่เหมือนกันนะเข้าใจ
มันไม่เหมือน
ไม่
ปะ
กัน
อย่างเงี้ย24 ชั่วโมงเห็นหน้าสดแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่เห็น24 ชั่วโมง
ไม่เห็นเลยกลับบ้านมาอีนี่โอ้ยเคยวันนี้เราทำงานเหนื่อยมากเรากำลังอาบน้ำสระผมโอเคที่รักเรากำลังถึงเจอปุ๊บปึ้งปิดประตูใส่หน้าเลยอีดอก
นะ
แฟนกูโหดจังวะ
นั่งเลย
แต่เขาบอกว่าแบบว่าโอ๊ยวันๆไม่ทำงานบ้านไม่ทำอะไรเลย
แม่บ้าน
สะใภ้ค่ะไม่ใช่แต่งมาเป็นแม่บ้านค่ะ
เออ
แหมแล้วบอกขนบธรรมเนียมประเพณีมันดีอีดอก
เออ เออ
ขนบประเพณีไม่ได้หมายถึงนิสัยส่วนตัว
เออ
นิสัยเฮี้ยอยู่แล้วแต่เราทำตาม
ค่ะอย่างน้
ใช่
ประเพณี
อยอ่ะเธอก็ต้องถูกแชร์ความรักจริงๆเธอแค่อยากรักกับผัวอย่างเดียวแต่สุดท้ายแล้วเข้าไปเธอก็ต้องรักพ่อผัวแม่ผัวญาติผัวน้องผัวพี่สาวผัวอีก
ใช่ ใช่ ใช่
take care คนเดียวต้อง ไป take care อีกตั้งหลายคนอีดอกเยอะอีน่าจะเอาอย่างนู้นอีน่าจะเอาอย่างนี้อีนี่จะกินน้ำเขียวอีน่าจะกินน้ำแดงอีนั่นมีแฟนต้าจะกินน้ำส้มจบ
ใช่
ถ่วงต้องลูกเพียพูดถ่วงเลย
ถูกเลย
ของมึง
พูดถ่วง
คือที่แต่งงานเนี่ยเพราะกูจะเอาซองค่ะเพราะกูจะเอาซองค่ะ
เนี่ยอีดอกแล้วเนี่ยมึงจะแต่งเสร็จปุ๊บมึงก็จะไปขโมยซองเขาอีกอีดอก
พูดถ่วงเลยลูกเพีย
อย่างเงี้ยสมมุติว่าแต่งงาน2 ครั้งขึ้นโดนตาหน้าว่าอะไร
โอ้ยอีเนี่ยดวงกินผัวเธอเขาก็ต้องมาแอบดูแล้วว่าอีเนี่ยมีไฟต้องเปล่ากินผัวแน่นอน
ตายดูอีนั่นทีน่า
ทำไมอ่ะ
งานแต่งงานก็ไม่ได้แต่งนะหอบเจ้าภาพไปอยู่กับเขาแล้วแบเขาฟรี
เขาเลีย
แบฟรีตาย
รถจะตาย
สงสารแม่มันแล้วนะ
แม่มันเนาะแม่มันรู้หรือเปล่า
สินสอดก็ไม่ได้สักบาทสักแดง
ไม่ต้องลงทุน
สมมติร้านทำผมอีนิวเดินมาละ
อีนุชนี่โอ้โหไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลยยายแต๋วก็บอกนี่
คนอื่นเขาตื่นมา8 โมงบ้านข้างบ้านเนี่ยเขาตื่นมาทำกับข้าวอีดอกนี้ตื่นมาล้างหน้ายังไม่สะอาดเลยล้างหน้ายังไม่สะอาดเลย โอ้โหตื่นตั้งแต่เที่ยงอีดอกตื่นมาเที่ยงก็หน้ายังดูเหมือนไม่ตื่นอยู่เลยอีดอกก่อนนอนก็ไม่รู้ไปไหนมาปากเลอะเลือดอีดอกไม่รู้ออกไปกินขี้กินเยี่ยวมาที่ไหนมาก็ไม่รู้ใจผมไปเนี่ยอีดอกเขาก็เมากันแบบนี้
จริงฉันก็เห็นผัวมันหึง ผัวเจ้าของโรงสีรวย
แต่ว่ามันมีคราบเหลืองๆด้วยนะ
สิวแตกสิวแตก
แล้วร้านทำผมของอีโมดินทาว่าอะไร
ตายดูซะนะอีโมไปนะสินสอดก็ไม่ได้สักแดงสักเหลืองหนึ่ง
สวยก็สวยแต่ว่าทำไม
ไปแบฟรีเขาเอาฟรีไปทั่วมาอยู่กรุงเทพนะก็ล้านก็ล้าน หาเงินมาตั้งให้แต่ผู้ชายเด็กอะไรนะ76อะ เรื่องจริงนี่สัตว์ หาได้เท่าไหร่ก็ไปลงหมด
หาข้อสรุปไม่ได้นะคะไปให้ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเราดีกว่าว่าแบบไหนมันน่าจะ บอกกับคนรู้นะไป
สวัสดีครับผมกิ๊กอนิตโอสถานุเคราะห์นะครับจากเพจคลับกิ๊กนะครับเป็นเพจที่ปรึกษาปัญหาความรักและก็ความสัมพันธ์เป็น Couple Counseling สำหรับคู่สมรสแล้วก็คนที่มีปัญหาทางด้านความรักละกันนะครับสำหรับเรื่องอยู่ก่อนแต่งและแต่งก่อนอยู่เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรถูกผิด 100% นะเรามาคุยกันเรื่องแต่งก่อนอยู่ก่อนละกันแต่งก่อนอยู่เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่านะฮะถ้าเกิดว่าในเรื่องของ passion คนเราจีบกันนะครับถ้าเกิดว่าผู้ชายยังไม่ได้ไปมีอะไรกับผู้หญิงได้ง่ายๆนะครับมันก็ยังมีเขาเรียกว่ามีอะไรให้ลุ้นมีอะไรให้วิ่งติดตามต่างคนก็อาจน่าจะเรียกว่าภาคภูมิใจกันเป็นพิเศษว่าเป็นคนแรกของกันและกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าคุณค่าทางใจแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ก่อนแล้วค่อยแต่งการที่อยู่ก่อนแต่งเนี่ยมันจะรู้ detail ของชีวิตยังไม่นับถึงเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะครับที่ผู้ชายไปถึงโอออกไปตะลุยดื่มเดิมนู่นนี่นั่นทั้งวี่ทั้งวันแต่ผู้หญิงชอบตื่นเช้าไปถ่ายรูปที่วัดช่วงเป็นแฟนกันมาเจอกันวันละ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันไม่เคยโผล่มาเลยแต่ถ้าเกิดว่าพอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมงเมื่อไหร่ปุ๊บมันโผล่มาตลอดเวลาเลยดังนั้นถ้าใช้ตอบตรงๆว่าอะไรดีกว่ากัน คงตอบฟันธงไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับในแต่ละเรื่องของแต่ละบุคคลแต่ข้อดีข้อเสียของมันนะครับคุณก็ลองชั่งน้ำหนักซ้ายขวาเอาแล้วกันว่าณปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถจะดูคนอ่านคนออกดูคนเป็นด้วยระยะเวลาในช่วงใดช่วงหนึ่งที่เราคบกับเขาลองใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมันอาจจะทำให้นิสัยทั้งหมดออกมาให้เราเห็นก่อนจะตัดสินใจแต่งงานกับใครก็ได้แต่ย้ำอีกครั้งว่าไอ้เรื่องอย่างนี้ก็ยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยู่แล้วแต่บุคคลนั้นจะพิจารณาให้เข้ากับชีวิตของตัวเองแล้วกันครับ
อ่ะ
เย้
จริงๆมันก็อย่างที่ฝั่งนี้เขาก็พูดว่าแบบว่าเพราะเราอยู่ในประเทศไทยอะเนาะคือแบบว่าใครอยากจะอยู่แบบไหน
มันอยู่ที่ความพร้อมของแต่ละคู่เลยอะว่าแบบ
มัน
สังคม
มันไม่มีเราไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าไปอยู่ก่อนแต่งสิมันดีกว่านะหรือว่าไป่แต่งก่อนอยู่เถอะมันดีกว่าอะไรเงี้ยป่ะวันนี้เป็นไงได้อะไรบ้าง
เออใช
ได้อะไรเยอะแยะ
ได้เลย
ได้อะไรเยอะแยะ
ได้อะไรเยอะแยะ
ได้ว่าอีนุช
ผี3 บาท
อย่ายอมแม่ผัวถ้าเกิดแม่ผัวเฮี้ยๆมาเราก็ต้องเป็นไง
เฮียกับ
แต่ถ้าเขาดีล่ะ
ก็ดีจ้ะ
เฮียกับ
ก็เฮี้ยเหมือนกัน
ก็เยี่ยมเหมือนกัน
มึงก็มั่นไปเหี้ย
สารแหน่ดอก
มันไปมันไป
มึงก็มั่นไปอ่ะเพราะฉะนั้นไปอยู่กันแต่งหรือแต่งกันอยู่นะคะคอมเมนต์กันมานะคะใครแบบ
มัน
ใช่
ใครทดลองอยู่แบบไหนแล้วเป็นแบบไหนก็แชร์ให้เราฟังอ่ะ
เออแชร์กันมา
ใครดูใน YouTube นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องโคตรคูลค่ะจะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครค่ะ
จ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ